ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
ตอนนั้นล่าสุดบุกไปแพ้เทโร 1-2 นะครับ ผ่าน 8 เกมมี 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดาแนวรับ 4 คน
เกมเริ่มแล้วนะครับเจ้าบ้านอุทัยธานีในชุดสี โอกาสได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติไทยในการทัวร์ยุโรปนะครับเปิดเข้ากลางมาแล้วซัดจังหวะแรกลูกนี้โอกาสทักทายของ
ไม่เป็นจุดโทษนะครับจังหวะเปิดมาแล้วนี่ครับ ได้ยิงโอกาสได้ใน
วีระเทพหยอดลูกนี้ไปกลางประตูแล้วแถว2จับหนึ่งจังหวะแล้วสวนตุ่มเดียวเรียบร้อยเลยครับเล่นไม่ถึง5นาที เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำครับจากกนลินถาวรศักดิ์
ประตูแรกของเขากับเมืองตรงนี้ก่อนครับ จังหวะสกัดไม่ขาดนะครับโอ้โหแล้วแปรยิงด้วยครับยิงไม่ง่ายครับลูกนี้ ดูจังหวะมงสกัดไม่ดีครับแล้วจังหวะแปรโอ้โหหักข้อเท้านี้แล้ว ยิงได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
และตรงนั้นนี่แนวรับของอุทัยธานีก็ไปบัง มุมมองของ สารลัมโบสเปิดด้วยซ้าย ยังแย่งกันอยู่ งัดจังหวะนี้บอล2เป็นของซิโกซี่บาปั่นลูกเดียวชนคาน และซ้ำอีกครั้งของริคาโดซันโตสก็เข้ามือของกรกฎครับยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอของอุทัยธานี
ซิโกซี่แล้วบรรทลักมาเบรดฟอร์ด พยายามปั๊มกันแล้วได้ปั่นตรงนี้แต่มันโดนเหลี่ยมนอกแล้วจะบ่งซ้ำบอลกดลงพื้นก็เบาไปอีกนะครับ ริคาโดซานโตสโอ้ต้องชมนรงค์เลยครับไปเสียบมาเสียบแม่นมากนะครับทำให้บอลเนี่ยมันมาถึงซิโกซี่ได้ยิงนะครับอีกทีหนึ่งก็ระยะก็ไกลไปด้วยครับ
ย้อนกลับมาที่ณรงค์ หยอดมาลูกนี้สารลัมโบสเอ้าขืนหลังกลับมาไม่ยิงจังหวะแรกและซัดลูกนี้ยังมีตัวคุมเส้นครับบงสกัดออกไปโดยทรงวุฒิ จิรศักดิ์เลี้ยงตัดเข้ากลางให้ที่วีระเทพมีพื้นที่นะครับวีระเทพยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็
ต่อ0ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาชมไฮไลท์แข่งขันในช่วงครึ่งแรกกันครับ
กลับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับชมเกมครึ่งหลังฟุตบอล รีโว่ไทยลีกนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดในชุดสีขาวออกนามอุทัยธานีครับ จิรนฮามัดแทงช่องนี้ให้เอมบา ยังมีตัวบัวพันอยู่และยิงลูกนี้ตีเสมอได้สำเร็จครับครึ่งหลังเล่นไปไม่ถึง4นาทีครับอุทัยธานีตีเสมอได้จากซิโกซี่เอมบา
นาที 49 เราจังหวะนี้ก่อนนะครับบอลของทางอุทัยให้เข้าช่องมาจับบอลแรกเหมือนจะไม่ดีไปแล้วนะครับสุดท้ายไปเอามาแล้วยิงจนได้เลยครับโอ้โหจังหวะสกัด คือมาเข้าเหลี่ยมพอดีด้วยครับเนี่ยครับสกัดแล้วเข้าเหลี่ยมทางชิโกซี่แล้วเจ้าตัวเนี่ยล้มลงไปนะครับ ทำให้ไม่สามารถจะเล่นต่อได้ครับจังหวะนี้เนี่ยครับ โอ้โหแล้วทรง
ตัดจำนวนผู้เล่นเกมรับเปิดมาครับอีฟาโดเลาะแล้วได้บงนี้ปัดออกหลังไม่ได้ครับ super save เลยครับกรกฎพิพัฒน์นัดดา
กันอยู่แล้วจังหวะเปิดมาตรงนี้ครับแล้วได้โอ้โหสะบัด ของทางบินเอริเก้แล้วครับ ผู้ดำมงไม่ง่ายนะครับจังหวะนี้ถอยมาหม่งด้วย
ต้นครึ่งหลังแทงช่องนี้หลุดขึ้นมาครับเบรสฟอร์ด แล้วไม่ออกครับมีพื้นที่เบรสฟอร์ดเลือกเปิดเข้ากลางริคาโดซานโตสยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับโอ้โหโอกาสเด่งๆของริคาโดซาน
หลังของอุทัยแล้วครับดูจังหวะให้เข้าช่องเร็วจีเลยครับเบรดฟอร์ดมีเวลานะครับเลือกแล้วหักมาได้จริงนี้โดนเหลี่ยมไม่เต็มเลยครับ ริคาโดซานโตส บอลมัน
เอ็มบาเปิดด้วยซ้ายมงสกัดบอลไม่ไปไหนตั้งป้อมยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับนาที 72 ครับอุทัยธานีออกนำ2-1 ครับจากจิโรนฮามัด
เบรดฟอร์ดทุ่มมาเอ็มบาเปิดจุดพลุไปเลยครับมงสกัดไม่ดีครับเข้าทางจับแล้วสับหายเลยครับ คือมงไม่ขาดนะครับโอ้มงไปเข้าทางจับแล้วมีพื้นที่ครับโอ้ซัดมานี่บอลนี่เรียดแล้วก็พุ่งไปที่เสาสอง สุดงามเลยครับลูกนี้ โอ้โหมงไม่ดีครับมงมาเข้าทางอย่างนี้แล้ว ตัวที่จะมาสกรีนไม่มาด้วยครับมาเราช้าไปนะครับ
คืนไปที่เอมบากุซี่เอมบา เอา ยังได้อยู่ครับอีฟาโดเลาะ ได้ตั้งป้อมปั่นลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับสามเหลี่ยมนาที 89 ครับจากอองทู
โอ้โหแบบนี้ประตูแทบจะเพียบ ดึงหาจังหวะแล้วคืนกลับมา ดูครับเคาะมาอองทูยิง พยายามจะปรีมา สไลด์บล็อกนะครับสุดท้ายกลายเป็นว่า บอลมันเปลี่ยนทางแล้วทำให้กรกฎเนี่ย พุ่งไปไม่ถึงเลยนะครับชาติชายเลยครับ ที่พยายามจะมาสไลด์ในการจะบล็อกช็อตนี้ครับ จังหวะยิงเอียงแล้วยิงครับแล้วบอลเนี่ยมันฮุก เสียบมุมเข้าไปเลยครับกรกฎ
อีฟานดอเลาะ แถว2เอ็มบาวิ่งเข้ามาปั่นลูกนี้เอาชนคานครับและซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังตรงตัวของกรกฎดาบ3ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับประตู 4-1 ครับจากริคาโดซานโตส
โอ้โหแบบนี้ปิดกล่องเลยครับอุทัยธานี ลีก ตอนนี้นะครับ ซานโตสยิงเมืองทองมากสุดนะครับนี่เป็นลูกที่4แล้วดูจังหวะนี้ครับจับแล้วโอ้ดึงจังหวะครับ คือพอเห็นแนวรับเมืองทองปรีมาพยายามจะสไลด์บล็อก ดึงจังหวะไม่ยิงครับโอ้โหเก๋ามากครับ ซานโตสดูยิงชนคานครั้งที่2แล้วครับของทางชิโกซี่โอ้แต่จังหวะที่ดึงหลอก
อองตูเปิดด้วยซ้ายให้ริคาโดไขว้ลูกนี้ยังปลายมือครับแต่ว่าต้องจิ้มทิ้งออก
ในทางอุทัยครับ ลองดู เห็นในกรอบมาครับอุซันโตจะไขว้ครับโอ้โหกะเล่นท่ายากเลยครับ
คืนได้สักประตูหรือเปล่า คณะ เข้าขวา ภูมินซ้ายของภูมินก็ยิงติดบล็อกครับหรือซองโด เดซองโดคล้องเข้าซ้ายแล้วปาลูกนี้เอาฉลับได้มาไล่มาเป็น2-4ครับ
เลยครับวินเนอร์ดูจังหวะบอลมันมาถึงทิซองโดครับ ไม่จ่ายแล้วครับเลิกซัดแล้วมีฉลับกลายเป็นดีเลยครับโอ้โหไปคนละทิศเลยครับ บุญเกียรติ ดูจังหวะดึงแล้วเข้าซ้ายครับ เนี่ยครับหงายหลังเลยครับบุญเกียรติ เซฟด้วยสายตาอย่างเดียวครับโอ้โหเต็มหน้า <laughs> บินเนอร์เอริเก้เลยครับโอ้ทั้ง
สปิริตยังดีอยู่นะครับแต่ก็เป็น action สุดท้ายในเกมครับจบเกมที่สนามกีฬากลาง จังหวัดอุทัยธานีของฤดูกาลเท่านั้นนะครับกว่าจะ ครบ 30 นัดในโปรแกรมซีซั่นนี้ก็ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับในการปรับจูนสำหรับทั้ง2ทีมเอาละครับวันนี้เวลาสำหรับการถ่ายทอดสด
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย